สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ <coughs> เหรียญหลวงปู่มหาเจิมนะครับเหรียญ ครบรอบ90 ปีหลวงปู่มหาเจิมนะครับรุ่นหนึ่ง วัดสะมงคลอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม นะฮะเนื้อทองแดงหันข้างนะพร้อมกล่อง
อันนี้คือมีดวงของแม่
ให้ดู
เออ อันนี้
ไม่ต้องผ่านซีนเลย
ของใคร
<coughs> หลวงปู่มหาเจิมนะครับเหรียญประสบการณ์ จังหวัดนครปฐม
นั่งนี่เลยครับนั่งนี่เลย มันต้อง
อายุ90 ปีนะครับหลวงปู่มหาเจิมปัญญาพโล ด้านหลังนะครับ
แต่ยังไงก็ทักแน่
พระสวยนะครับนอนกล่องผิวเป็นประหลอด
พี่ไม่เล่นหรอกเธอดูสิแล้วเนี่ยที่เรามองตอนแรกเรามองเนี่ยอันนี้มันไม่แท้ มันไม่แท้ครับ ไม่เป็นไรยังไงมีจะมา
เหรียญประสบการณ์หันข้างหลวงปู่มหาเจิมนะครับเอา
ถ้าจะ
สัก
ให้ได้ตลอด
2,500 พอนะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมกล่อง
ผมอาจจะต้องเก็บเงินบ้างนะ
2,500 บาทพร้อมกล่อง
ข้อวิชาผมไม่ค่อยแพง เนี่ยรุ่นที่แพงที่สุดของข้อวิชาที่พอจะเล่นอันนี้
ค่อยแกะ 2,500 บาท เหรียญนะครับ ระฆังวัดอัมพวาปี17นะครับหลวงพ่อเกษมเนื้อนวะนะครับหายากมากนะ เหรียญระฆังเนื้อนวะหลวงพ่อเกษม ทองแดงก็700-800นะครับอันนี้เนื้อนวะนะครับ จมูกดงดง
ไม่ค่อยวิ่ง
2517นะครับ เหรียญระฆังอัมพวาปี17
ซื้อหมดเพราะถ้าผมไม่เอาได้แค่นั้น
เนื้อนวะ ระฆังอัมพวาเนื้อนวะเอา1,600นะครับ 1,600 บาทหลวงพ่อเกษม หายากมากนะเนื้อนวะ เหรียญหลวงพ่ออุตตมะเนื้อนวะนะปี24นะครับ หลวงพ่ออุตตมะเนื้อนวะปี24นี่เป็นนวะออกเขียว
เดี๋ยวเอาชุดที่อันนี้ก่อน
ถินวัดพระธาตุวัดถ้ำพระธาตุครับ จังหวัดกาญจนบุรี เนื้อนวะสวยๆนอนกล่องเอา700นะครับ700 บาท <coughs> เหรียญ หลวงปู่เพิ่มนะครับวัดป้อมแก้วอยุธยาปี62แกะทางไหนเนี่ย เอาแกะ อย่างนี้หลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วอยุธยาปี62เหรียญกนกข้างนะฮะเอา400 บาท เลขโค้ด16217นะครับหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้ว400 บาทสวยๆ ขุนแผนหลวงปู่หงนะครับฝังตะกรุดคู่นะฮะ ฝังตะกรุดคู่หลวงปู่หงปี53เนื้อแดง500 บาท
เอาไม่เอาเดี๋ยวรอบหน้าเราไม่ให้ราคาเดิมนะ เพราะว่า ไม่ใช่ถ้าไปขายคนอื่นไม่ได้
พร้อมคาถานะ500 บาท ปิดตาอนามิหลวงปู่ศรีนะครับพร้อมกล้อง
ไม่ใช่ไม่รับแต่ว่า เอาจะขายไหมจะขายเอามารวมกันเผื่อเพิ่มจาก 9,000 ให้เป็นหมื่น ชุดนี้แยกก่อน
ปิดตานามิ นะครับหลวงปู่ศรีปี17พร้อมกล้อง เอา600นะครับ600 บาท เอาก่อนเอา600 บาท ปี17หลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาคนะครับ หลวงพ่อพิงค์นะครับรูปหล่อหลวงพ่อพิงค์ วัดโบสถ์กงธนูนะครับเอา700นะครับก้นมาเอาอุ กิ่งดังนะ700หลวงพ่อเปิ่นรูปหล่อหลวงพ่อเปิ่น เอา400นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเปิ่น400นั่งเสือ กิ่งเนื้อนวะนะครับกิ่งอัมพวาเนื้อนวะจังหวัดนครปฐม ก้นเงินนะครับเอา400รูปหล่อพระพุทธเนื้อตะกั่วเก่านะครับเอา400
ซื้อไว้แจก
นี่ไม่รู้ที่ขายความเก่า รูปหล่อหลวงพ่อปั้นนะครับหลวงพ่อปั้น ไม่รู้ที่เหมือนกันเอา400 บาท รูปหล่อโบราณหลวงพ่อปั้น400 บาท รูปหล่อหลวงพ่อคำชาติสุโขนะครับ หลวงพ่อคำชาติสุโขก้นม้าอุ หลวงพ่อคำเนี่ยเอา600นะครับ600 บาท มหาอุด นะ หลวงปู่หลิวนะครับหลวงปู่หลิวปี36นะครับติด ทบสร้างนะครับต่อโค้ดด้านล่าง รูปหล่อหลวงปู่หลิวเนี่ยเอา500 บาทปี36วัดไร่แตงทอง เหรียญเหี้ยมอาจารย์นกนะครับวัดเขาบางเหยนะครับ เหรียญเหี้ยมอาจารย์นก ปี40เอา800นะครับ800 บาท พุทโธน้อยนะครับคุณแม่ชีบุญเรือนปี16นะครับ มวลสารเก่านะหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับสร้างปี16วัดสารนาถนะพิธีใหญ่ ปู่ทิมปู่โตเสกนะครับเอา600ก็ได้600 บาทพอ นะปี16คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับพร้อมเลี่ยมกันน้ำ นะชัดสวยๆแบบนี้นะครับ หน้าตาติดนะด้านหน้าและด้านหลังนะครับเอา1,200นะครับ1,200 บาท หลวงพ่อฤาษีลิงดำคำข้าวรุ่น2พร้อมเลี่ยมกันน้ำ1,200เหรียญในหลวงร9นะครับ มี2เหรียญ ในหลวงร9 4รอบนะครับเหรียญ4รอบในหลวงร9ปี18ในหลวงร9ปี18 4รอบเอา700นะครับ2เหรียญให้700เลย เอา700 พุทโธนะครับปี11นะครับบนศาลเก่าของคุณแม่ชีบุญเรือนนะวัดสารนาถนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับปี11อันนี้เป็นเนื้อชมพูหายากนะ เป็นเนื้อชมพู พุทโธน้อยเนื้อชมพู ปี11นะไม่ค่อยเห็นนะเนื้อชมพูจะเห็นเนื้อขาวซะเยอะนะครับ เนื้อขาวเนื้อชมพูจะหายาก นะเอา1,300นะครับปี11พุทโธน้อยมวลสารเก่าของคุณแม่ชีบุญเรือนร่วม เป็นมวลสารนะเอา1,300 บาท <coughs> รูปหล่อปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อแพรนะครับ 1,500 บาทนะครับปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ 1,500 บาทนะเอา 1,500 บาท <coughs> เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับปี53นะครับ53หลวงพ่อกวยจมูกโด่งๆ บล็อกคางขีดยาวนะครับขีดยาว53เมื่อก่อน ถึง 9,000 นะฮะราคาตกมาหน่อยหนึ่งนะตอนนี้นะครับ คางขีดยาวเนี่ยตอนนี้เอาสัก 7,000 นะครับ 7,000 บาทนะ เอา 7,000 บาท53ขีดยาว 7,000 บาท เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดวัดทองสุขวัดสะพานสูงนะครับปี17นะ ที่ สร้างปิดตาตะกรุดนะครับดังๆนะประสบการณ์เยอะนะครับ อันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อนะปี17เอา800นะครับ800 บาทสวยๆเม็ดตากลมๆคุ้ม9เนื้อนวะนะครับพีคๆเนี่ย 3,500 4,000 นะ ตอนนี้ก็ลงมาเยอะนะครับเอา700นะปี22หมู่โต๊ะหลวงพ่อเกษมหลวงปู่แหวนปู่เสกนะครับพิธีใหญ่มากนะ เอา700แหวกม่าน ปี43วัดซับลำไยนะครับกระเทาะฐานหน่อยหนึ่ง นะหลังโรยพลอยนะครับแม่เหล็กดูดติด เอาแค่800นะครับ800กระเทาะหน่อยถ้าไม่กระเทาะนี่ขายถึง 1,200 นะ แนว800นะครับ800 บาทวัดซับลำไย แหนบหลวงพ่อเต๋นะครับ แหนบสกรีนหลวงพ่อเต๋ทันตัวนะครับเอา500 บาทนะ500 บาท เสมาหลวงพ่อเชื้อนะครับปี21นะ วัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับอันนี้ก็ประสบการณ์ ของคนพื้นที่เยอะนะครับหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญเนี่ยอันนี้เอา700กระดุมเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อแพร เนื้อเงินปี19หลวงพ่อแพรปี19เนื้อเงินเอา700หลวงพ่อโบสถ์น้อยรุ่น2นะครับ หลวงพ่อโบสถ์น้อยรุ่น2ห่วงเชื่อม
เอาไว้เถอะมันไม่ต้องเอากลับไปหรอก
หลวงพ่อโบสถ์น้อยรุ่น2ห่วงเชื่อม สภาพน่ารักเอา1,100แล้วกันนะ1,100เหรียญหลวงพ่อพลอยรุ่น1นะครับหูขีดนิยม หลวงพ่อพลอย
ช่วงปี50
ระยองรุ่น1หลวงพ่อพลอยหลวงพ่อเอา1,200นะจังหวัดระยอง1,200 ปกโพพายสมุทรนะครับหลวงพ่อเจิมวัดหอยลากนะครับ พระยุค249996หรือ98นี่เนี่ย สร้าง ก่อน 2500 นะครับ เนื้อสวยๆยันลึกๆนะฮะ หน้าตาติดนะเอา 1,300 นะครับ 1,300 พิมพ์ใหญ่นะครับปกโพ นะใส่นครศรีธรรมราช 1,300 บาท หลวงพ่อโตวัดบ้านเชียนหันคาจังหวัดชัยนาทนี่ก็เป็นรูปหล่อประสบการณ์ มากมายนะครับพื้นที่ห่วงมากนะรูปหล่อหลวงพ่อโต อ๋อนี่กิ่งดังด้วยนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อโต วิหารทอง จังหวัดหลวงพ่อโตวัดบ้านเชียนนะครับหลวงพ่อโตวัดบ้านเชียน นะพิมพ์ใหญ่ เอา 1,100 นะครับ 1,000 บาท นางกวักหลวงพ่อทาบปี05นะครับวัดกระบอกพึ่งเนื้อดิน เอา400นะครับ400 บาท เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม เลื่อนยศนะครับวิปัสสนาชั้นเอกเอา400นะครับ400 บาท ใครสนใจรายการไหนก็ ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID Line ACALLVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ